ครับสวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับมาชมเทคนิคนะครับการเลี้ยงไก่ ของไม้เมืองฉอดฟาร์มนะครับก็ล็อกนี้จะเป็นล็อกผสมนะครับ ก็ผสมแบบกดทับนะครับหรือว่าปล่อยให้พ่อไก่กับแม่ไก่นะครับ อยู่กัน1 ต่อ 1นะครับ ก็หลังจากนะครับก็ขึ้นฟักแล้วนะครับ ประมาณ21 วันนะครับ ครับก็หลังจากที่แม่ไก่นะครับออกลูกนะครับก็เอาไปขึ้นกรงลอยนะครับ ครับก็ หลังจากที่ออกลูกนะครับก็ เอามาขึ้นกรงลอยนะครับ ก็ได้ประมาณ1 เดือนนะครับ ก็เอาลงท่อนะครับ หรือไม่ก็เอาลงท่อเลยก็ได้นะครับก็ไม่มีปัญหานะครับในการเลี้ยงนะครับ ไก่ก็แข็งแรงสมบูรณ์ดีนะครับ ก็ครบ1 เดือนนะครับก็เอาลงท่อนะครับ ครับ ก็จนถึงประมาณ 2-3 เดือนนะครับถ้าตัวไหนจิกกันก็แยกกันนะครับ แยกไว้อีกข้อหนึ่งนะครับ ไก่ก็แข็งแรงสมบูรณ์ดีนะครับ อันนี้ก็3 เดือนกว่านะครับ ก็อยู่ประมาณ3 เดือนกว่านะครับ ก็ตัวไหนจิกกันก็เอาแยกนะครับแยกไว้นะครับ ไก่ก็แข็งแรงสมบูรณ์ดีนะครับ ก็หลังจากที่แยกนะครับ ก็เอาขึ้นกรงนะครับกรงชำไก่นะครับ กรงชำไก่ก็ ขนาด 1.50 เมตรนะครับคูณ2 เมตรนะครับ ก็ ขายให้ลูกค้าไปก็เหลือ ไม่เยอะนะครับ ตัวไหนที่เหลือตัว2 ตัวก็เอาไปปล่อยรวมฝูงนะครับก็ไก่ขนาดนี้ก็จะไปปล่อยรวมฝูงได้นะครับอายุก็อยู่ประมาณ5 เดือนนะครับ ก็เอาตัวรอดแล้วนะครับ ก็ปล่อยรวมฝูงนะครับ ก็เพื่อนๆนะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับที่ ID Line 088 นะครับ 2735282 นะครับอย่างนี้ชุดนี้ก็ปล่อยลงฝูงได้นะครับ ครับผมสวัสดีครับ